โอ้ได้ยอดคนดูตั้งสองพันสี่พู้นตั่วคลิปนี้แหมบ่ธรรมดาตั่วนี้อืมสวัสดีค่ะคุณทนทานมารับชมคลองแสนแสบด้วยค่ะอืมยอดนี้ได้หลายเนาะของอั่นของคุณนั่นอิหยังน้อลืมชื่อเพิ่นอีกแล้วเพิ่นก็เฮ็ด อั่นเพิ่นก็เฮ็ด อั่นเนื้อหาซ้ำซ้อนจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็เลยไปยื่นอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์เพิ่นได้ได้แล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นได้คืนแล้วเพิ่นได้เปิดสร้างรายได้ได้อันนั้นอันนี้แล้วอืมเสียดายสั่วสิเปิดสร้างรายได้สั่วสิอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยสั่วสิได้มันเฮ็ดยากอยู่เดะอย่าว่าเฮ็ดง่ายเด้อ YouTube นี่ผู้ใดว่าง่ายผู้ข้าล่ะว่าเฮ็ดยากสั่วสิได้แต่ละชิ้นแต่ละอันกว่าสิผ่านนี่คันเฮ็ดผิดกฎเขานี่โอ้ยากเราบ่เฮ็ดผิดกฎเขานะไคอาจารย์เพี้ยนได้อั่นเดือนละสี่ร้อยห้าร้อยเหรียญเดือนละสี่สามร้อยสี่ร้อยเหรียญเพิ่นได้คุเดือนคุเดือนเพิ่นเฮ็ดสองช่องช่องเพิ่นปังเลาได้รายได้ซุเดือนซุเดือนเลยเลามีสองช่อง จริงๆเฮ็ดช่องเดียวก็พอช่องใหญ่ๆเขาเจ้าได้อั่นคนติดตามเป็นล้านเขาเจ้าก็เฮ็ดช่องเดียวหนึ่งโอ้เสียดายป้าเดือนเฮ็ดตั้งหลายช่อง ที่แรกเฮ็ดช่องเดียวซะก็ดีบ่ต้องเฮ็ดหลายช่องเฮ็ดหลายช่องก็งานงอกงานหลายเมื่อยเจ้าของมันนั่นล่ะคันบ่ได้มาอั่นเฮ็ดงานจั่งซี้ก็ไคอยู่มาเฮ็ดงานจั่งซี้มันบ่มีเวลาเดี๋ยวเจ้านายก็เอิ้นเดี๋ยวเจ้านายก็เอิ้นคันบ่เอิ้นจั่งซี้ก็เพิ่นก็มาอั่นอันนั้นก็เปิดก็เสียงเพิ่นก็สิเข้านำก็ยากอีกเป็นจำไปก็เลยเอาตามเกิดตามมีเนาะเราเป็นลูกน้องเขาพี่น้องเอ้ยบ่สะดวกสบายปานใดเขาอยู่บ้านเบิดมื้อแทบสิบ่ได้จับโทรศัพท์ลางเที่ยเปิดไลฟ์ไว้ก็ปิดเสียงบางครั้งเปิดก็เปิดอยู่ในห้องเจ้าของดอกในห้องนอนแต่ว่าเพิ่นแฮ่งมานั่งเพิ่นแฮ่งบางครั้งเพิ่นก็ย่างผ่านบางครั้งเพิ่นก็มานั่งอยู่หน้าห้องมันก็เรือนเขาเนาะเขานั่งไสก็ได้บางทีก็ปิดเสียงเอาพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าโอ๊ยเปิดเบิ่งว่าแต่บ่มีเสียงเพิ่นมาเว้าให้ฟังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่มีเสียงก็ญ้อนว่าปิดเสียงไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเจ้านายมานั่งอยู่หน้าห้องนี้คันเพิ่นเว้าโทรศัพท์เราก็ต้องปิดคันเราสิไลฟ์สดอยู่ปานใดก็ต้องปิดปิดเสียงไว้บ่ซั้นเสียงเพิ่นสิเข้าโทรศัพท์เราแต่ก่อนนี่โอ๊ยพออันนั้นแล้วก็ได้ลบคลิปถิ้มลบคลิปถิ้มอยู่พอปานนั้นบัดนี้เอาไปเอามาเลยบ่ออกไปข้างนอกเฮ็ดอยู่ทางในเจ้าของเอา